วันที่สี่มิถุนายน เวลา สิบสามจุดสี่ศูนย์ครับตกอีกแล้วครับ วันนี้มืดฟ้ามืดแรงด้วยครับ ทีท่าวันนี้คงจะไม่หยุดง่ายแล้วครับ ฟ้าคะนองนะครับก่อนตก มีแสงฟ้า นะ แค่นี้เวลา สิบสี่ จุดสามศูนย์ นะครับเริ่มหยุดแต่ก็ยังมีเมฆ และยังครึ้มอยู่ ที่ผ่านมาก็ แรงนะครับแรงอยู่ โอ้ยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยครวญครางอย่างเดียวครับ สำหรับคนทำนาแล้วครวญครางครับตอนนี้ น้ำมันท่วมน้ำมันท่วมน้ำมันท่วม แต่ยังมีเมฆอยู่ครับ ทำไงธรรมชาติ ก็คอยดูกันต่อแล้วครับ ว่ามันจะเน่าหรือมันจะงอก แต่ข้าวนี้ทนนะครับเป็นพืชที่ทน ภาวนาให้ งอกครับผม
อยู่อีสานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปตามประสาบ้านนาของเฮา ฝนตกมาไถนาปลูกข้าวอีสานบ้านเฮาหากินสบาย หาปูหาปลากินกัน มันเพียรขยันเฮาก็อยู่กันได้ปลูกผักปลูกนางหากินกันไป เฮาบ่อึดตายดอกอีสานบ้านเฮา เฮาบ่อึดตายดอกอีสานบ้านเฮา อยู่อีสานบ้านเฮานี่นาในน้ำมีปลาในนามีข้าวบ่อึดบ่อยากอีสานบ้านเฮามีข้าวในเล้าอยู่กินสำบาย เฮ็ดนาขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตามประสาพอกินพอใช้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่หมุนเวียนกันไปเฮาก็พอกิน คนอีสานขยันหมั่นเพียรปลูกผักพักเพียรพลิกฟื้นผืนดิน เลี้ยงชีพพอได้อยู่กิน พลิกฟื้นผืนดินเลี้ยงปากเลี้ยง